สวัสดีครับ พบกับ CodingByAmp Podcast นะครับ วันนี้ผมมาพูดถึง mongodb นะ mongodb เป็นฐานข้อมูลชนิดของ เป็นชนิดที่เป็น NoSQL นะครับ ที่พูดถึงในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ลงไปเมื่อวานนะ แล้วก็ วันนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งาน mongodb นะครับ แล้วก็ใช้ tool ที่เรียกว่า Robo สาม ที หรือ robo ทรี ที นี่แหละครับ เวอร์ชันที่เป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟรีนะครับ ซึ่ง เป็นเว็บไซต์นี้นะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เปิดให้ดูนะ ซึ่ง tool ที่ใช้เนี่ย มันจะมี สำหรับที่เป็น Official เว็บไซต์ที่เป็น Robo นะครับ ก็จะมี สอง เวอร์ชันนะ ก็เป็น Studio สาม ที แล้วก็ Robo สาม ที Studio สาม ที เนี่ยก็จะเป็น ที่เรียกว่าไม่ฟรีนะครับ ก็เป็น free trial ก็ทดลองใช้ สิบห้า วัน นะครับ แล้วก็ที่ฟรีก็เป็น Robo สาม ที ก็ฟีเจอร์ก็จะต่างกันตรงที่ว่า Studio สาม ที เนี่ยสามารถที่จะแปลงเป็นรูปแบบของ เอส คิว แอล ธรรมดาได้นะครับ ให้เห็นในรูปแบบของ เอส คิว แอล ได้ แล้วก็มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ Robo สาม ที ก็ ก็ไม่มี ที่เป็นแปลงเป็น เอส คิว แอล นะครับ อย่างอื่นก็คล้ายๆกันนะครับ ตัวหนึ่งก็เป็น Mongo Compass นะครับ Compass Mongo นะครับ อันนี้แนะนำนะครับ อันนี้ก็เป็น tool ที่มากับ mongodb เลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ฟรีเหมือนกันนะครับ Start free นะ มีรูปแบบของ จี ยู ไอ นะครับ ก็ support อะไรบ้างอะ support หลายตัวนะครับ ที่เป็น Linux ก็ support แล้วก็เป็น Debian Ubuntu นะครับ Mac นะ เรียก Windows นะครับ Linux Debian โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไม่ได้พูดถึง Mongo Compass นะครับ คือแนะนำเฉยๆก็จะใช้ tool ตัวนี้แหละ robo สาม ที นะครับ ในการทดสอบนะครับ ในการใช้งานนะคือตอนนี้ผมใน Robo ตัวนี้ผมลงที่คอมผมผมลงอ่า Mongo Server ไปแล้วนะครับ MongoD ตัวนี้นะครับ mongodb dot exe มีไหมนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองไปดูในที่ My Computer นะครับ แล้วเราก็ไปที่ Drive C นะครับ แล้วก็จากนั้นไปที่ Program Files นะครับ แล้วก็หา Mongo ของเราว่าเราลงไว้ตรงไหนนะครับ MongoDB นะของผม แล้วก็เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เนาะ สี่ศูนย์ แล้วก็ bin นะครับ ก็จะมีตัว Mongo นะครับ ตัวนี้นะครับ ลอง run ดูว่าเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ มีการใช้งานอยู่ไหม หรือว่ายัง service ของเราทำงานหรือเปล่านะครับโอเคนะครับก็ของเราทำงานอยู่นะครับเซิร์ฟเวอร์เพราะว่า Connect ได้นะครับเอ่อตอนเรา install เนี่ยมันก็จะมีให้ติ๊กว่าเราจะให้ run auto ไหมนะครับ service นะครับอันนี้ผมให้ run auto นะ เปิดคอมมามันก็ run เลยนะครับ ก็คล้ายๆกับ XAMPP คล้ายๆกับ mysql นะครับ ก็ตั้งให้มัน auto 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 run นะครับ โอเค มาที่ connection ของเรานะครับ ก็ไปที่ manage connection นะครับ ที่ของผมมีก็คือเป็น localhost นะครับ ก็จะ default port ที่สองเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็เป็น localhost อันนี้เป็นพอร์ตของ MongoDB นะครับ ก็ Authent ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ Authent นะครับ เอส เอส เอช ก็ไม่ได้ Authent Advanced ไม่มีนะครับ Connection ก็ปกตินะครับ อันนี้ยิงตรงปกติแล้วก็ลอง test ดูนะครับ Diagnostic ตรงนี้นะครับ มี pop up หน้าต่างขึ้นมาบอกว่า connect เนี่ย localhost สองเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับ ก็มีเครื่องหมายถูกขึ้นมาสีเขียว อันนี้คือ connect ได้ ถ้าไม่ได้มันจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็อันที่สองจะเป็น access to database is available นะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ แล้วก็เซฟไป แล้วก็จากนั้นกด connect ไปอย่างที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ connect เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมที่ con ไปหนึ่ง ผม connect ไปพร้อมกันสองครั้ง โอเค ทีนี้เรามาลองดูที่ database ของเรานะครับ ตอนนี้ผมมี database อยู่ สอง ก้อนนะครับ อันนี้เป็นของ System นะครับของระบบนะ ที่ชื่อว่า config ตัวนี้นะครับ ผมไม่มี เอ็น จี แปด CRUD นะครับ แล้วก็มี test หนึ่งนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ test หนึ่งดีกว่านะครับ ตั้งชื่อนะครับ new ขึ้นมานะครับ mongo นะครับ create database นะครับ เราจะตั้งชื่อ database ชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ของผมเซตไว้ก่อนหน้าคือ test หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราลอง new ใหม่ก็ได้นะครับ ลอง delete ออกก่อน drop นะครับ ถ้า drop drop ปุ๊บเนี่ย database หายไปเลยนะครับ เนี่ยครับ หายไปแล้วนะครับ อ่า create database นะครับ ทีนี้อ่า test code นะครับ database test code นะครับ ตั้งชื่อ database test code ทีนี้เรามาดูที่ collection นะครับ ยังไม่มีนะครับ จากนั้นเราจะ create collection ของเราขึ้นมานะครับ collection นี้มีรูปแบบคล้ายๆกับ table นะครับ แต่ต่างกันตรงที่ NoSQL เนี่ยจะไม่มี structure ที่เป็น no relation นะครับ คือไม่มีความไม่มีความสัมพันธ์นะครับ ตั้งยังไงก็ได้นะครับ แต่เวลา lookup เวลา join เนี่ย ก็จะมีรูปแบบที่ต่างจาก เอส คิว แอล นะครับ mysql นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเนื้อหาตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราลองสร้าง collection name ขึ้นมานะครับ ก็คือ table name นั่นแหละ คล้ายๆกับ table name นะครับ collection ที่ชื่อว่า login นะครับ พอผมกดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมี collection login ขึ้นมาหนึ่งนะครับ ทีนี้ใน login เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยอยู่ในนี้นะครับ ผมจะ insert ข้อมูลนะครับ ทีนี้วิธีการ insert เนี่ยจะ insert ยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการอัปเดตหรือ remove เนี่ยมัน remove ยังไงนะครับ เราจะไปดูที่คำสั่ง insert นะครับ ก็ไปที่ Mongo นะครับ mongodb เนี่ยนะครับ ไปดู document นะครับ คือเราต้องดู document ผ่านตัวนี้แหละนะครับ เป็นที่เขาทำไว้ให้นะครับ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นการเริ่มใช้ Atlas นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปที่ Learn นะครับ แล้วก็ Resource นะครับ ดูที่ MongoDB Manual นะครับ MongoDB Manual อันนี้เป็นเป็นเวอร์ชัน สี่จุดสอง แล้วนะ MongoDB อะแต่ผมใช้ สี่จุดศูนย์ อยู่ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีการ install นะครับ การใช้ Mongo Shell นะครับ MongoDB CRUD Operation นะครับ การ aggregate data model นะครับ อะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เราอยากจะ insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ เราอยากจะลอง insert ข้อมูลเข้าไปให้มี data ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะลอง สี่จุดศูนย์ นะ มันไปถึงถึง สี่จุดสี่ upcoming นะครับ เร็วๆนี้นะ อันนี้เป็นวิธีการ aggregate ข้อมูลนะครับ การ aggregate เหมือนเหมือนการ join นะครับ เหมือนการ select ขึ้นมาแล้วก็เอาไป join กับ collection ต่างๆนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีที่ insert ข้อมูลนะครับ MongoDB insert insert many นะครับ insert แบบหลายๆ คอลัมน์นะโอเคนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ insert นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปที่ Open Shell นะครับ ผมก็จะวางอันนี้ลงไปนะ ดี บี ของเรานะครับ ชื่อ ดี บี แล้วก็ตามด้วย collection นะ collection เราชื่อว่า login ใช้คำสั่งนี้นะครับ ทีนี้เนี่ย ไอ ดี ของเราเนี่ย เราไม่ เราไม่ใส่นะครับ ผมจะให้ ไอ ดี มัน auto นะครับ ไม่รู้ว่าจะ auto ให้ไหมนะ ไอ้ key รูปแบบของข้อมูลก็จะเป็นแบบ key แล้วก็ value นะครับ คล้ายๆ JSON นะครับ ผมจะให้ key เนี่ยชื่อว่า user นะครับ username นะ คิว ที วาย quantity ของผมให้เปลี่ยนเป็น pass w นะครับ ก็ password นั่นเองนะครับ key ที่ชื่อว่า password นะครับ username นะครับ ผมจะเอาเป็น admin นะครับ อันแรกนะ แล้วก็อันที่สองอันที่สองนะครับ ก็จะเป็น user นะครับ แล้วก็อันที่สามเนี่ยเป็น local นะครับ ทีนี้ password ผมจะตั้งเป็น string นะครับ a z x แบบนี้ไปนะครับ เป็นเป็น string นะครับ ก็อยู่ในรูปแบบของ double quote แบบนี้นะครับ a z x c a ใส่เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาเอ่อ execute ดูนะครับ ก็กดที่ปุ่มเขียวๆนี่นะครับ กดจึง เป็นยังไงบ้างครับ insert เข้าไปนะครับ มันก็จะมีข้อมูลบอกว่าเรา insert อะไรเข้าไปบ้างนะ insert เข้าไปสาม สาม record นะครับ ก็จะเป็น record ที่ศูนย์ถึงสอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ สามไม่มีนะครับ ก็ array นะเริ่มที่ศูนย์นะครับ ทีนี้เราลองมาใช้คำสั่ง db login นะครับ find นะครับ เราก็จะได้ไฟล์นะครับ มีวงเล็บด้วยนะ จากนั้นเราลองกดปุ่มเขียวๆเนี่ยรันนะครับ ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมานะครับ มีข้อมูลอยู่สาม record นะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการมองก็แบบแบบที่หนึ่งนะครับ แบบ Tree mode นะครับ ก็ดูแบบ tree นะครับ มี key อะไร value อะไรนะครับ Object ไอ ดี ที่ที่หนึ่งนะครับ ก็มี ไอ ดี auto มาให้นะครับ แล้วก็ username ก็เป็น admin แล้วก็ password ก็เป็น string นะครับ เครื่องหมายตกใจนะครับ อ่าแล้วก็ azxca นะครับ รูปแบบที่สองนะ ก็เป็นแบบ table นะครับ แบบตารางนะครับ อันนี้มองเหมือนคล้ายๆกับ tool ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันที่เป็น เอส คิว แอล นะครับ รูปแบบมองแบบนี้นะครับ แบบที่สามนะครับ เมาส์ไปชี้นะ เป็น text mode เป็นข้อมูลแบบนี้นะครับ แล้วก็ มี ขยายนะ โอเคตัวตัวที่สามนี่คือ undock into separate window นะ โอเค อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ก็คือใน tool เนี่ย มันจะโชว์ศูนย์ถึงห้าสิบ นะครับ default ให้นะ เราจะปรับเป็นร้อยเป็นพันก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ลายตานะครับ ทีนี้เนี่ย เรา insert เข้าไปแล้วนะครับ มาดูที่แท็บนี้นะ เราอยากจะไฟล์แล้วก็หา username ที่บอกว่า user นะครับ โดยใช้เงื่อนไขนะครับ ไฟล์ ทีนี้เนี่ย ไฟล์เราก็ต้องมีไฟล์แบบเงื่อนไขนะครับ ก็ใส่ ปีกาเข้าไปนะ คีย์ของเราชื่อว่าหาคำว่า user นะครับ username นะ แล้วก็ value ของเราเนี่ยจะหา เอ่อ user นะครับ username ที่ชื่อว่า user เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ทีนี้ผมก็ลองรันดู ทีนี้มันก็จะเจอตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ user นะ อันนี้เป็นการไฟล์นะครับ การ select นะครับ ถ้าเป็น MongoDB เขาเรียกว่าไฟล์นะ การค้นหานี่แหละ แต่ถ้าเป็น เอส คิว แอล เขาเป็นการ select ข้อมูลขึ้นมาโชว์นี่แหละนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเปลี่ยนล่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็น local นะครับ เราลองหา username ที่เป็น local ดูนะ เจอเหมือนกันนะครับ ก็เป็น user local แล้วก็เป็น password ตัวนี้ อันนี้เป็นวิธีการค้นหานะครับ ก็ ตอนนี้เราได้หนึ่งนะครับ คือการ สร้าง database นะครับ database name นะ ที่สองก็คือการสร้าง collection นะครับ พอสร้าง collection ปุ๊บเนี่ยเราเราก็จะลองเราได้ข้อการ insert ข้อมูลนะครับ insert แบบ many ก็คือ insert ทีเดียวหลายๆ row นะครับ สี่ นะครับ เราได้การไฟล์ข้อมูลนะครับ จาก collection เดียวนะครับ วิธีการนะ แล้วก็ไฟล์ all ทั้งหมด แล้วก็ไฟล์แบบมีเงื่อนไขนะครับในคลิปถัดไปเราจะมาต่อที่การอัปเดตแล้วก็ delete นะครับ แล้วก็ทำ table เอ่อ collection อีก collection หนึ่งซึ่งเอาไว้จอยกัน เอาไว้ aggregate กันนะครับ ในการเชื่อมข้อมูลนะครับ ให้สอง สอง collection เนี้ยดึงข้อมูลแล้วก็มีความสัมพันธ์กันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆมือท่านนะครับ กดให้เป็นกำลังใจให้เรานะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ